ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยนะครับ มากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่มีมาให้เราใส่กันอีกหนึ่งคัน ขอขอบคุณโฮมไทยกะลาดมากๆครับที่ส่งรถคันนี้มาให้เราได้เคลือบแก้วกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถสไตล์ Chicano เช่นเคยนะครับเป็น Harley Davidson Softail Deluxe นะฮะและที่สำคัญนะครับสำหรับรถคันนี้เจ้าของคือใครเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะมาพามาดูรายละเอียดกันก่อนนะฮะสำหรับชุดแต่งโครเมียมทั้งหลายเนี่ยแต่งโดยร้านโฮมไทยกะลาดนะครับแต่ก็ได้รับการคัดสรรจากเจ้าของเองนะฮะนี่อันนี้เป็นแฮนด์ของโฮมไทยกะลาดนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นโฮมไทยกะลาดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีนะครับ เป็นงาน custom made นะครับ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยเป็นงานจากมิสเตอร์เพนแมนแหละนะครับ เพราะว่าใช้มือเขียนหมดเลยนะครับ ตัวรถโครเมียมสวยๆทั้งคันนะครับ แล้วก็มีการ จัดแต่งโดยการใช้ชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยรวมถึงท่อนะครับทุกๆอย่างนะครับ จัดสรรมาแบบลงตัวจริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนะคันนี้ตอนแรกมา มันจะมีเขาเรียกว่า swirl spider web ไปหมดเลยนะครับ ตอนนั้นเราก็ต้องเตรียมผิวกันก่อนหลายๆคนก็จะเห็นนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเจ้าของอาจจะรู้แล้วว่าเนี่ยรถของเราเองนะครับ แต่ว่าหลายๆคนยังไม่รู้รถของใครนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆสำหรับคันนี้นะครับ ท่อของซิมสันนะครับเซมสันตัวนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ครับงาน custom made ตัวนี้มาจากโฮมไทยกลาดซึ่งมีอันแรก และอันนี้เป็นอันเดียว และสลักชื่อของเจ้าของไว้ด้วยครับ Mindset ครับแน่นอนครับคันนี้เป็นรถของคุณป๊อกกี้นะครับ คุณป๊อก Mindset นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโฮมไทยกลาดด้วยที่ส่งมอบงานสวยๆอย่างนี้มาให้เราได้ ทำความสวยงามเข้าไปอีกทำการเคลือบแก้วนะครับ นี่ฮะสังเกตนะ สีเสือนี่เงาสะใจมาก มองเข้าไปในข้างในเนี่ยเห็นผลึกเมทัลลิกแล้ว มากขึ้นเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเตรียมผิวกันอย่างยิ่งยวดนะใช้เวลาในการทำประมาณ 2-3 วันเหมือนกันนะคันนี้ใช้เวลาทำประมาณ 4 วัน ก็ออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการดูแลรักษาคงจะไม่ยากกว่าเดิมแล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะมีคราบ สนิมเล็กๆน้อยๆคราบขี้เกลือจากโครเมียมนะครับ ต้องเก็บให้ดีหน่อยนะครับ ไม่ยากครับหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วไปแล้วจะดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีเนี่ย เชื่อว่าท่านเจ้าของรถเห็นแล้วน่าจะ โอเคนะ เพราะว่าแตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว วันนี้นะมิกกี้เสียงรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะ Harley Davidson Softail นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว Deluxe นะครับ แล้วก็จัดแต่งโดย สไตล์ Chicano by โฮมไทยกลาดต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถด้วยท่าน เจ้าของโฮมไทยกลาดด้วยที่ส่งรถอย่างนี้มาให้เราได้ทำกันตลอดเลยทีเดียวนะครับ กับรถคันนี้ครับของคุณป๊อกกี้นะครับ Mindset นะครับ วันนี้มิกกี้สวัสดี